เปิดไมค์ เปิดแล้วได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ขอกราบระลึกถึงพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ขอกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ และขอกราบคารวะครูทุกท่านแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะชื่อชุติวรรณแสงสำลีค่ะชื่อเล่นไหมค่ะชื่อทางธรรมเพียรผ่องพุทธค่ะเป็นจิตอาสาประจำอยู่ที่สวนป่าในบุญแปดชุมชนภูผาฟ้าน้ำค่ะ ก็ อายุห้าสิบสองปีค่ะ <laughs> ก็ใหม่ก็กำลังเรียนอยู่ระดับ อริยปัญญาตรีนะคะของสถาบันวิชชารามชั้นปีที่หกแล้วนะคะมีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะเรียนสถาบันวิชชารามตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็กำลังศึกษาทางวิชาทางโลกอยู่นะคะในระดับ ปริญญาโทค่ะของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะแต่เราก็ตั้งจิตของเราเป็นที่ตั้งนะคะว่าการเรียนของเราที่เราจะได้ศึกษาแนวโลกุตตรธรรมเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ <laughs> ส่วนวิชาทางโลกนั้นก็เป็นเรื่องรองนะคะก็เอาแค่ได้ความรู้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่สอบตกก็พอแล้วนะคะวันนี้จะมาแบ่งปันสภาวะของเรื่องการที่เรา เลิกกินเนื้อสัตว์ได้ตลอดชีวิตค่ะทำอย่างไรได้บ้างบ้างนั้นนะคะ เออขอเล่าความนิดนึงนะคะเมื่อก่อนนั้นก็ยัง กินเนื้อสัตว์อยู่ตอนสมัยนักเรียนประถมนะคะเราก็จะกินอะไรนะเขาเรียกเลือดนะคะเลือดไก่หมี่ไม่ตก หมี่น้ำตกอะไรประมาณนี้นะคะก็กินเนื้อหมูเนื้อเนื้อวัวลูกชิ้นอะไรเงี้ยกินเละเทะตามเพื่อนๆนะคะแข่งขันด้วยการกินเลือดกันค่ะเลือดนำมาใส่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะจนวันหนึ่งในระดับประถมนี่แหละเราก็ไปร้านหมอฟันแล้วก็ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าการที่กินเลือดสัตว์เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยใจคอโหดร้ายค่ะอำมหิตเพราะว่ากินได้แม้กระทั่งเลือดสัตว์และเลือดสัตว์เวลามันออกมาเนี่ยตอนเวลามันกลัวหรือว่าการถูกฆ่านะคะมันจะดิ้นรนทุรนทุรายมันก็จะปล่อยสารพิษในลำตัวของเขาสารแห่งความกลัวพอเราอ่านแค่นั้นนะคะเราคิดได้ทันทีเลยโอ้โหนี่สัตว์ก็ทุกข์ทรมานขนาดนี้เชียวเหรอแล้วเรายังอุตริไปไปชอบนะคะไปกินเลือดของสัตว์ได้อีกเหรอแล้วก็ตัดสินใจเลิกกินไปเลยค่ะโอ้โหไม่ได้แล้วไม่กินดีกว่ากินแล้วเป็นพิษแล้วคนก็เราก็จะกลายเหมือนสัตว์ไปด้วยนะคะเรื่องอะไรจะไปโง่ให้มันกินเหมือนสัตว์เหรอคะแล้วเรามีความเป็นคนของเราอยู่ก็ดีอยู่แล้วไงเราก็ค่อยๆลดเลือดสัตว์มาก่อนนะจนกระทั่งนะเราไม่เห็นพี่สาวเราตอนนั้นเราอยู่มัธยมแล้วนะคะเห็นพี่สาวเราเปลี่ยนไปพี่สาวเราก็จะมีอาการแบบขี้หวงขี้หึงอารมณ์ร้อนกว้างนู่นกว้างนี่กว้างของอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้ดั่งใจหมายจนกระทั่งวันหนึ่งเขามาสวดมนต์สวดมนต์ถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ในช่วงเทศกาลกินเจนี่เองนะคะเราก็เห็นพี่สาวเขาเย็นลงเขามีการเปลี่ยนไปอ่ะแล้วเรารู้สึกประทับใจอ่ะเราคุยกับเขารู้เรื่องแล้วเราก็มีความสุขที่พี่เราเปลี่ยนไปแล้วเราก็แอบแอบมองว่าพี่ทำอะไรบ้างพี่แล้วเราก็ถามตรงๆเลยทำไมพี่ถึงเปลี่ยนไปพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่กินเนื้อสัตว์ค่อยๆลดลงไปแต่ช่วงเฉพาะเทศกาลกินเจเท่านั้นนะเราก็บอกโอ้โห อยู่กับพี่มาทั้งชีวิต <laughs> พี่เป็นคนดีตอนนี้พี่ไม่กินเนื้อสัตว์ตอนช่วงเจนี่เองแล้วเราล่ะ มันเป็นความวันแห่งความที่แบบหรรษามากเลยในชีวิตนะในพี่เขาทำได้อ่ะแล้วก็ลองฝึกทำดูค่ะหลักใหม่ก็ลองไม่กินเนื้อสัตว์บ้างในช่วงเทศกาลกินเจนะคะก็ก็ยังเขี่ยๆอยู่นะคะแต่ก็กินได้บ้างไม่กินได้บ้างนะคะก็นี่พอเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็เป็นนั่งสมาธิอีก เอ๊ะเวลาเรานั่งสมาธิทำไมมันถึงนั่งไม่ได้นะ เรายังมีกินเนื้อสัตว์อยู่ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เอายังไงดีนะเราก็คิดอะไรไปเรื่อยๆนะคะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่าน่าจะได้นั่งสมาธิได้ใหม่ก็เลิกกินเนื้อสัตว์นะคะในช่วงที่เราไปปฏิบัติธรรมตามที่ต่างๆนะคะ วันไหนที่เราไปนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็กินผักกินอะไรผลไม้ไปนะคะเราสามารถมีสมาธินั่งอยู่ได้นานนะคะก็ยังเป็นในขั้นของ การหลับตานะคะแต่ว่าหูหรือว่าการรับรู้เนี่ยก็ยังได้ยินฟังธรรมะอยู่ก็ยังเป็นการพิจารณาใคร่ครวญไปด้วยค่ะแต่มันก็ยังอยู่ในขั้นของการกดข่มแต่ก็มันก็ยังดีนะคะเป็นฐานที่เราได้อาศัยมันก็มีความสุขนะเวลาชีวิตของเราตอนนั้นที่เราทำได้ค่ะแต่พอวันหนึ่งเราปฏิบัติธรรมตรงนั้นมาประมาณสิบเอ็ดปีนะคะในการ ที่เราไม่กินเนื้อสัตว์ในช่วงที่เราไปนั่งสมาธิหรือเพราะคือการกินเจเนี่ยเราก็จะเก็บเงินเรามีอาชีพครูกันใช่ไหมคะเรากินข้าวได้น้อยมากเลยแต่ละวันบางวันก็กินได้สามคำกินข้าวไม่เคยหมดจานนะคะนี่เราก็คิดว่าเวลาเทศกาลกินเจเราต้องเก็บหอมรอมริบ เอาไว้สักหนึ่งพันถึงสองพันในการกินอาหารเจก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะแต่ก็มีความสุขในการที่เราไม่ได้กินเนื้อสัตว์ณเวลานั้นนะคะแต่มันก็ยังมีความทุกข์ใจอยู่ที่เรายังไม่สามารถที่จะออกความทุกข์ใจของเราได้แต่เราก็รู้สึกว่าความทุกข์ใจของเรามันเป็นแค่ในใจเท่านั้นเองอ่ะเราไม่ได้เปล่งออกมาทางกายหรือการกระทำที่เราจะไปทำร้ายใครเราค่อยๆลดเนื้อสัตว์ลงค่อยๆลดเลือดลดเลือดลงอะไรอาหารต่างๆของสัตว์ลงเนี่ยเราก็ใจเย็นมากยิ่งขึ้นร่างกายเราก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้นมีสติในการทำอะไรมากยิ่งขึ้นแต่พอเรามาได้เจอพ่อครูสมณโพธิรักษ์ในงานชุมนุมต่างๆเนี่ยเราก็ไปหาของกินนะคะเป็นพวกอาหารมังสวิรัติเนี่ยนะคะแล้วก็ไปฝากท้องกับท่านเนี่ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันมีพลังชีวิตมากเลยกับการที่หมู่กลุ่ม ที่มาลุมกันทั้งเต็นท์นะคะ <laughs> เราคว้าอะไรได้แล้วก็เอากล้วยมาก่อนเอาผักมาก่อนแค่ได้กินผักกับกินกล้วยแค่นี้หรือกินส้มตำเผ็ดถั่วมันก็เป็นพลังสำหรับเราเราก็รู้สึกจิตใจในการที่เราสามารถที่จะเริ่มหัดกินมังสวิรัติพอเราเริ่มมาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์หมอเขียวอันนี้แบบยิ่งละเอียดเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เราเนี่ย ตอนนี้เรากินได้เรากลับรู้ว่าการที่เราเลิกเนื้อสัตว์ลงได้ มันทำให้โรคภูมิแพ้ที่เราเคยเป็นมานะคะเกือบยี่สิบปีในเรื่องของจมูกไม่มีกลิ่นนะคะไม่รับรู้กลิ่นคนอยู่ใกล้ๆเราก็จะถอยหนีนะคะเพราะว่าเราเป็นตัวอันตรายสำหรับเขาไฟไหม้ก็ยังไม่ได้กินเลย ไหม้บ้านตัวเองเนี่ยค่ะไหม้ในครัวเนี่ยนะคะเกือบประมาณเกือบยี่สิบครั้งเรายังนอนหลับหรือดูหนังทีวีไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะหรือบางคนเขาขุดขยะหรือว่าล้างส้วมกันเราก็ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยแล้วก็กลับกลายเป็นบุคคลอันตรายสำหรับคนรอบข้างนะคะแต่พอเราได้มาเข้าค่ายที่อาจารย์หมอเขียวที่วัดป้อมนะคะสมุทรสาครนะคะ ก็ฟังธรรมะอาจารย์ไปนะคะแล้วเราก็เห็นว่าโอ้หมู่มิตรดีที่ไหนกัน เราไปอยู่ที่ไหนมาตั้งสี่สิบหกปีอายุที่เราเติบโตมาเนี่ยมีคนกลุ่มนี้ด้วยเหรอที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์และเขายังมีสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้และเขายังทำความดีช่วยเหลือคนโดยไม่เอาเงินเนี่ยเป็นคนอาชีพศูนย์บาทน่ะตั้งแต่วันนั้นมาก็รู้สึกศรัทธาอย่างแรงกล้าค่ะก็ตั้งจิตที่จะเลิกกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตแล้วก็เลิกกินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตด้วยเช่นกันชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะจากจิตใจของเราเนี่ยเราก็กลายเป็นคนที่นุ่มนวลมีวาจาอ่อนหวานเราก็มีความเย็นลงในชีวิตเราก็พบความเจริญงอกงามในการที่เราปฏิบัติศีลง่ายๆมากยิ่งขึ้นเวลาเราเจอทุกข์อะไรเราก็จะเห็นทุกข์ของเรารวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วเราก็สามารถแก้ไขได้ค่ะแต่ดีไปมากกว่านั้นเรากลับค้นพบว่าการกินของเราเนี่ยเราไม่ต้องอาศัยของอาหารปรุงนะคะเราเพียงแค่กินแยกมันออกมานะคะกินผักแต่ละชนิดหรือบางวันเรานั่งกินข้าวเนี่ยเราอยากกินกะทิเราก็มาเคี้ยวข้าวเปล่าๆมันมีรสชาติเหมือนกับกะทิมากๆเลยนะคะหรือเรากินแค่มันต้มอ่ะกินไปกินมาโอ้โหมันก็คล้ายๆเนื้อสัตว์บ้างเหมือนกันหรือเพียงแค่คุณกินผักชนิดใดชนิดหนึ่งเช่นหัวไชเท้าหรือว่าคุณกินหยวกกล้วยเป็นประจำเอามันมาลวกอ่ะ ความที่คุณเอาไปลวกไปต้มอ่ะ เราเอาไปกินกับข้าวหรือน้ำแกงจืดเนี่ยบางทีเราก็จะไประลึกรู้ถึงความที่มันมีรสชาติเหมือนเนื้อสัตว์ด้วยเช่นกันเพียงแต่คนเราไม่ได้รับรู้ถึงเอ่อการกินอาหารพืชแยกชนิดก็เลยไม่ได้รับรู้ถึงรสชาติแท้ๆของมันนะคะซึ่งพอเรากินดูแล้วเนี่ยมันกลับใกล้เคียงกันแล้วเราก็ค้นพบว่า ปัญญาของเราอะค่ะจากสมองที่มันแบบทึบๆมันเคยมีอุบัติเหตุมาแล้วเราก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขแต่พอเรากินอาหารพืชจะสบายมากยิ่งขึ้นนะคะเรากลับค้นพบว่าเราก็สามารถที่จะเข้าใจปัญญาแปดได้ยิ่งขึ้นนะคะการที่เรามีความสงบกายสงบจิตสงบกายของเราตอนนี้นะคะปัจจุบันเวลาเรา ได้สัมผัสหรือว่าทักสักทางตาทางรูปภาพต่างๆทางจอสื่อต่างๆเนี่ยเรียกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์อาหารต่างๆเนี่ยเรากลับรู้สึกเฉยๆเราก็ไม่ยินดีหรือไม่มีปรารถนาน้ำลายหกหรือมีความอยากในกายที่จะกลับไปกินมันหมดความอยากไปแล้วนะคะหรือว่าจะได้ยินใครพูดถึงเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็รู้สึกเฉยๆนะแต่เรากลับมีความเมตตาแล้วก็เห็นใจบุคคลเรา เหล่านั้นนะคะที่ท่านยังต้องอาศัยเนื้อสัตว์อยู่หรือแม้บางครั้งเราออกไปข้างนอกไปตลาดเราไปเดินตลาดเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะมีอาการอ้วกหรือว่าเหม็นทำท่าทางรังเกียจตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปแสดงออกถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยพอเราล้างความชังได้เขาก็ค้าขายในเรื่องที่เขายังติดฐานอยู่เราก็ กลืนน้ำลายของเรานะคะลงไปในคอได้อย่างสบายใจแล้วเราก็ไม่รู้สึกชังในคนที่เขายังต้องอาศัยกินเนื้อสัตว์อยู่ค่ะในเรื่องของความสงบจิตนะคะเราก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นน่ะเวลาเราเห็นคนที่เขายังอาศัยกินเนื้อสัตว์อยู่จิตของเราก็ไม่เดือดร้อนหรือว่าไปที่จะไปเพ่งโทษเขาหรือว่าไปอยากได้ดีแล้วจะไปบอกอะไรจากเขาไปเอาดีอะไรจากเขาเราก็มาสำรวจกิเลสตัวเราเองค่ะเรายังมีความสุขอยู่ไหมเรายินดีอยู่ไหมในสถานการณ์คนรอบข้างเราที่เขายังกินเนื้อสัตว์อยู่เห็นไหมคะการกินการที่เราเลิกเนื้อสัตว์มาได้ตลอดชีวิตเนี่ยมันเป็นอานิสงส์มหาศาลเลยนะคะมันเป็นความใฝ่ฝันของของตัวไหมเองนะคะตลอดชีวิตและสุดท้ายเราได้มาอยู่ในกลุ่มมิตรดีนะคะมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความอยู่รอดปลอดภัยค่ะเรามั่นใจด้วยว่าเราเลิกมาอย่างเด็ดขาดแล้วเราก็ไม่มีวันที่จะหวนกลับไปกินเนื้อสัตว์อีกตลอดชีวิตเพราะเรารู้แล้วว่ามันคือโทษมหันต์อันร้ายแรงค่ะเนี่ยนะคะการที่เราเลิกกินเนื้อสัตว์มันทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงไหมมาปฏิบัติธรรมอยู่ในแพทย์วิถีธรรมเกือบเจ็ดปีแล้วนะคะไหมเนี่ยไม่เคยกลับไปหาหมอในการที่เราต้องรักษาตัวใดๆทั้งสิ้นที่โรงพยาบาลนะคะแต่ก็ยังมีเรื่องฟันบ้างที่เราจะต้องฉีก <laughs> ในการกินพืชนะคะก็ต้องดูแลแต่ก็มีพี่น้องเราบำเพ็ญเรื่องเรื่องฐานฟันอยู่เราก็ได้หมู่มิตรดีพลังหมู่มิตรดีนะคะเราสามารถจะกินผักกินถั่วกินในเรื่องของ เอ่อ น้ำนมต่างๆ ที่เราสามารถทำได้จากถั่วแล้วก็เอามาผสมข้าวเนี่ยและพอเราค้นพบความจริงอีกว่าการกินอาหารพืชจืดสบายกินแบบแยกชนิดเนี่ยเวลาเราป่วยนะคะเราเพียงแค่ตั้งศีลว่าขอกินสูตรหนึ่งพลังพุทธ บางทีโรคหรืออาการไม่สบายต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะไม่ถึงครึ่งวันนะคะมันหายฉับพลันแบบบางทีเราเป็นมานานนะ สองสามอาทิตย์ตอนเรามาตั้งศีลแบบมีความสุขแบบสบายใจนะคะโรคอันนั้นมันก็หายไปอย่างรวดเร็วในความชีวิตของใหม่มันก็รู้สึกเช่นนี้นะคะเวลาเราป่วยหรือว่าเจ็บป่วยอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะรู้ได้เร็วยิ่งขึ้นว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เราก็สามารถแก้ไขได้ผ่านไปได้ด้วยอย่างรวดเร็วนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งเสมอไปค่ะมันก็ต้องมีวิบากกรรมที่เราต้องชดใช้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราก็ทำทำความชั่วมาอย่างแน่นอนมากมายหลายร้อยกับร้อยกันด้วยเช่นกันนะคะแต่ด้วยพลังอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแข็งแรงที่สุดในชีวิตเพราะว่าเราอยู่กับปัจจุบันค่ะปัจจุบันที่เรามีความเชื่อมั่นมีศรัทธาในองค์สัตตบุรุษแล้วเราก็ตั้งใจภาคเพียรที่ทำความดีตามความสามารถที่เราทำได้ตามฐานของเราค่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะในสิ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะเลิกกินเนื้อสัตว์ได้ตลอดชีวิตค่ะและที่สำคัญจะขอโอกาสแนะนำนะคะการกินอาหารพืชเนี่ย ไม่ต้องไปกินไกลนะคะกินใน พวกสมุนไพรใกล้บ้านเรานะคะเรามีน้ำร้อนเพียงแค่แก้วเดียวนะเราสามารถที่แปลงอาหารของเราแต่ในน้ำร้อนนะคะแต่มันก็เป็นสำหรับคนที่กินง่ายๆนะคะมีถั่วสักเม็ดหนึ่งบางทีไม่มีถั่วเลยเป็นกำๆเป็นห้าช้อนเรากินเม็ดหนึ่งเราก็สามารถที่จะยินดีกับถั่วเม็ดนั้นได้กินให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นหรือเรากินผักมันไม่มีอะไรที่มันเป็นองค์ประกอบว่าต้องต้องมีถั่วมีข้าวมีผักมีผลไม้เนี่ยคุณมีอย่างใดอย่างเดียวอ่ะแล้วคุณก็กินอันนั้นอย่างมีความสุขและยินดีจะกินมันอย่างละเอียดนะคะคุณก็ได้พลังงานตรงนั้นด้วยหรือบางครั้งชีวิตของเราต้องปรับความสมดุลร้อนเย็นใช่ไหมคะเราก็ต้องกินอาหารที่ร้อนมากหน่อยหรือว่ามีกินปรุงบ้างแต่ในขณะที่คุณไปแตะปรุงนั้นเนี่ยจิตของคุณก็ต้องรู้ว่าที่คุณกินนั้นคุณกินเพื่อเอาประโยชน์กินเพื่อร่างกายของเราเนี่ยปรับสมดุลร่างกายจากสิ่งที่มันจะเป็นพิษมันกลับไม่ทำอันตรายเราเลยนะคะเพราะว่าจิตของเรามันมีฤทธิ์มากกว่ามันทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างมีความสุขค่ะวันนี้ก็ขอมาแบ่งปันในเรื่องของการที่เราสามารถลดเนื้อสัตว์ได้ตลอดชีวิตนับว่าเป็นชีวิตที่เหลือที่คุ้มค่ามากยิ่งเลยค่ะปัญญาแปดเกิดขึ้นที่เราแล้วนะคะสงบกายแล้วก็สงบจิตแล้วเราก็คิดว่าเราก็จะขอบำเพ็ญในการที่เราไม่กินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตนี้ไปอีกหลายๆภพหลายๆชาติต่อไปค่ะ ก็ขอเล่าสู่กันฟังประมาณเท่านี้ค่ะก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เรามีกุศลร่วมกันในการที่เราจะลดละเลิกในการที่เราไม่กินเนื้อสัตว์อีกก็อนุโมทนาด้วยค่ะ จบแล้วค่ะ
กับพี่น้องของเรานะคะ ค่ะแบบไม่ต้องเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่าอย่างละเอียดเลยค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ค่ะ เราไปต่อที่น้องปาวิดาเลยนะคะ ค่ะ
กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กับคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อปาวิดาทองทวัฒน์ค่ะ อายุ สามสิบแปด ปี อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องกองกิเลสค่ะ สืบเนื่องจากการมาส่งการบ้านเกี่ยวกับอริยสัจสี่ค่ะ แล้วก็ได้รับคำชี้แนะจากครูนิดหน่อยนะคะ ที่ครูบอกว่า สาวเขียนแบบเป็นวิชาการนะคะ สาวก็เริ่มมาสังเกตตัวเองอะค่ะว่าสาวเริ่มพูดเยินเยอะช่วงหลังเนี้ยค่ะ เริ่มพูดเยินเยอะแล้วก็ย่อความไม่ได้ ก็เลย กลับไปดู พุทธชนะทุกที่เขียนไว้อะค่ะ และสาวก็ได้เห็นว่าแต่ละประโยคที่สาวเขียนอะ หนึ่งประโยคอะค่ะ มันจะมีกิเลสอย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่ในนั้นนะคะ แล้วบางประโยคก็มีมากกว่าหนึ่งตัวค่ะ บางประโยคเนี่ย เราต้องการต้องการโอ้อวด บางประโยคต้องการจะดีเรื่องนี้ บางประโยค คือคือมันจะมีทุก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 ประโยคที่เขียนเลยอะค่ะ และสาวก็ได้เห็น สิ่งที่ท่านอาจารย์สอนเรื่องวิปลาสอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ แค่ประโยคนั้นแล้วมีกิเลสตัวนั้น มันไปโยงกับ กิเลสตัวอื่นๆอีกอะค่ะ แล้วแล้วพอพอสาวนั่งดูอะค่ะ พุทธชนะทุกแต่ละเรื่องสมมติว่าสองหน้าอย่างเงี้ยค่ะ สรุปย่อความออกมาแล้วมันจะเหลือแค่ครึ่งหน้าเอง อีกหน้าครึ่งคือกิเลสแล้วมันไม่ใช่กิเลสธรรมดา มันคือกองกิเลสที่พันกันไปพันกันมาด้วยเป็นวิปลาสด้วยอะค่ะครูก็เลย ก็เลยเห็นว่า กิเลสที่เราเอามาส่งการบ้านนี่มีเป็นล้านเรื่องเลยค่ะคุณ ขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะอนุโมทนากับปาวิดาค่ะ การได้เห็นกิเลสเนี่ยมันเป็น เป็นความเจริญของเราแล้วค่ะ และยิ่งเราได้เห็นว่ามัน ถ้า มันเนียนมากๆเนี่ยมันจะมองเห็นยาก แล้วเราเห็นได้ยากอ่ะสิ่งที่เห็นได้ยากแต่เราเห็นได้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรายินดีได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ค่อยจัดการไปตามที่เราเห็นนะตามเหตุปัจจัยบางทีเห็นแล้วมันก็จะหายไปได้เลยนะ เพราะว่า พอรู้ตอนนั้นอ่ะไม่รู้พอเขามาเนียน <laughs> เขามาเนียนแต่พอเรารู้แล้วเนี่ยเขาก็ สลายไปได้ นี่ก็คือปัญญาของเราที่มีความ คมมากยิ่งขึ้นหรือว่า เรียกว่าตาเราดีมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งเห็นสองหน้ากระดาษนั้นเป็นกิเลสไปตั้งหน้าครึ่งนะคะ ที่เรียกว่าตาดีนะคะเรียกว่าตาดีเป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ ถ้าเราตามรู้จิตของเราไม่ทันหรือว่า ไม่ได้โอกาสของการทบทวนเนี่ย สิ่งนั้นก็จะผ่านไปแต่ว่าพอเราได้มาทบทวนนี่ประโยชน์ของการทบทวนนะคะ การทบทวนซึ่งเป็น ถ้าเราใช้ความรู้ในจรณะสิบห้าวิชาแปดมาใช้ใช่ไหมเราก็จะได้จะได้ใช้ เตวิชโชนะวิชาวิชาสามเตวิชโชมาใช้ แล้วเราก็จะโอ้โหเนี่ยนะเปรียบเทียบได้เห็นนะคะ นี่คือการดูที่ผ่านมาใช่ไหมพอเราดูผ่านมาเพนิวาสานุสติญาณที่ดูดูเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว การเขียนอริยสัจสี่ของพวกเรานะคะเป็นการที่เราเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาณเวลานั้นมาถ่ายทอดออกมา แต่ ตัวกิเลสที่มันจะเติมเข้ามาของปาวิดาเนี่ยคิดว่าคือเรามีการปรุงต่อไงคะใช่ไหมมันเป็นสภาพของปรุงต่อที่ไม่ใช่เล่าสถานการณ์นั้น สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าละครเรื่องนั้นอ่ะมันจบแบบเนี้ยมันมันดำเนินไปแบบนี้มันจบแบบนี้เราเพียงเล่าสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อ่าพี่น้องฟังเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่พอเราทำแบบที่มันมีการปรุงมาด้วยว่าจะใช้ภาษายังไงกับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วด้วยนะที่จริงเรื่องของการล้างกิเลสตัวนั้นมันจบไปแล้วปาวิดาก็เลยมาเห็นว่าตัวใหม่มันมีการปรุงให้มันเกิดแบบนั้นแบบนี้เกิดขึ้น แต่เนี่ยถ้าเรา ตรงนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งประโยชน์ของการเขียนอริยสัจสี่นะคะ ใช่ไหมคะมันเป็นหนึ่งประโยชน์ที่ทำให้เราได้เห็นว่าเอ๊ะนี่เป็นประโยชน์ข้อหนึ่งนะว่าเราถ่ายทอดเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วบางทีบางทีมันเกิดขึ้นไปแวบเดียว แวบเดียวเพราะว่าปัญญาเราก็มีความคมในการที่จะสลายกิเลสไป ในการที่จะชำระเพ่งเผากิเลสได้เผากิเลสลงไปได้นะคะ แต่ แต่ตอนที่เรามาเขียนเพิ่มนี่นะโอ้มันมีอะไรเติมเข้ามาอีกเยอะแยะว่าเราคิดอย่างนี้เราเราคิดอย่างนี้อย่างเงี้ยทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะจริงๆมันสรุปมาเป็นปัญญาของเราแล้วเนี่ย เราอ่ะ แค่เพียงรำลึกได้ว่า เราทำมาเราทำมานี่เราสั่งสมการยอมรับยอมรับอย่างถึงใจของเรานี่มาด้วยการเรียน เรียนมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งนาน ทีนี้พอเราเพียงเราเห็นเรารู้ว่าเป็นสิ่ง เท่านั้นเอง ความ ความรู้ความจริงตามความเป็นจริงนี้ของเรามันสลายไปได้แล้ว บางทีตอนมาเขียนเนี่ยมันจะเขียนยังไงให้มันขยายไปกว่านี้เนาะ เพื่อที่จะสื่อสารให้อ่ารู้ว่าเราคิดว่าเราคิดนี่แหละตัวนี้มันจะมีตัวปรุงเพิ่มค่ะ แต่ยังไงก็ตามการเขียนการบ้าน ก็จะเป็นประโยชน์ในส่วนของการถ่ายทอดสิ่งที่เรามีนี่แหละให้พี่น้องได้เห็นนะคะส่วนเราได้เห็นเพิ่มก็คือประโยชน์เพิ่มของการเขียนอริยสัจสี่นะคะประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นก็ยินดีกับพี่น้องของเรานะคะนี่เราจะได้หลายมุมหลายเหลี่ยมหลายมุมเลยที่ไปวิเคราะห์แล้วเราบางทีเนี่ยพอล้างได้ตัวหนึ่งแล้วตัวอื่นๆมันก็สลายได้ง่ายเลยนะ เพราะว่าจริงๆมันพันกันอยู่ใช่ไหมมันมันมาด้วยกันเป็นทีมอ่ะ พอตัวตัวหนึ่งถูกทำลายไปโอ้ตัวอื่นก็เบาๆลงนะบางทีมันหายไปด้วยกันได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าเราเราเอ่อ ด้วยความที่คำว่าเราล้างไปแล้วมันก็สลายไปได้ทั้งแนวได้กัน ถ้าเราจัดการจะได้ถูกตรงนะคะ ยินดีกับปาวิดาค่ะ นักวิชาการนะคะ ตอนนี้นักวิชาการกำลังมีความเป็นนักวิชาการอยู่นะก็จะทำให้เราได้แต่เห็นเร็วนะคะ เห็นความ พูดให้คนรู้เรื่องยากของเรา แต่จริงๆน่ะ จริงๆเราอ่านเราก็เข้าใจเราก็เข้าใจว่าเราอยากถ่ายทอดอะไร พอบอกว่าอยากถ่ายทอดอะไร ปาวิดาก็เลยเห็นว่าตัวอยากของตัวเองมันอยู่ในนั้น มันอยู่ในนั้นว่ากำลังอยากอะไรอยู่นะ ยินดีด้วยค่ะ
คุณรู้คะขอขอคำชี้แนะค่ะคุณรู้เวลาที่เราคิด เวลาที่เราเจอภาษาแล้วเราคิดเพื่อล้างอะค่ะในความเป็นจริงมันอาจจะในหัวเรามันอาจจะไม่เป็นประโยคใช่ไหมคะ อย่างนั้นไหมคะคุณรู้
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ บางทีเหมือนเห็นกิเลส เห็นทุกข์ เห็นทุกข์แล้วทีนี้ก็ เชื่อมโยงไปว่าทุกข์นี้มันเกิดจากอะไร อ๋อเราอยากได้อะไร เราอยากได้อะไร แล้วเราถ้าฌานเรามีมากพอรู้ว่าเราอยากได้อะไร แล้วเราก็เราก็รู้ความจริงตามความเป็นจริง โอ้ตัวที่เราอยาก ความอยากของเรามันเป็นสุขลวงนี่นะ มันก็จะสลายไปได้เลย มันจะเหมือนรู้ตัวว่ามีกิเลสแล้วมันหายไปเลยอ่ะ สภาวะมันจะเป็นแบบนี้ในส่วนที่เราเราเหลืออยู่ไม่เยอะค่ะ ที่เราเหลืออยู่ไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวใหญ่อยู่อ่ะ มันเป็นตัวใหญ่อยู่นี่มันก็จะมันก็จะ จากที่มันเป็นอย่างกามภพใช่ไหม มันก็อาจจะยังเหลืออยู่ในใจไงคะ มันอาจจะยังเหลืออยู่ในใจตัวนั้นที่ว่า โอ้ พอเรารู้ตัวนะ มันก็จะเบรกมาจากการที่จะพูด พูดว่าเอามากินหน่อย หรือมือที่จะหยิบไป แต่ว่ามันจะยังเหลืออยู่ในใจ ขนาดมันยังอยู่ เอ๊ะ มันยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่ในใจเราอย่างนี้ ก็คือเราสลายมันลงไปได้ มันลดขนาดลง แต่ถ้าอะไรที่มัน มันลดได้ง่ายเนี่ย ตัวที่มันอยู่ในใจเรา แล้วมันไม่ได้ใหญ่มาก มันไม่ได้ใหญ่มาก แต่เราจับมันได้ เพราะว่า ถ้าตัวที่มันใหญ่มันไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องตรวจจับเลย มันเห็นเต็มเต็มเลยนะคะ มันเห็นเต็มเต็ม แต่ที่ตัวที่เราเห็นยากนี่มันแปลว่ามันตัวเล็กใช่ไหม มันตัวเล็กมันคือมันอยู่ในระดับรูปภพ หรือบางทีมันอยู่อรูปภพด้วยซ้ำ มันแวบมาเอาเราจับได้ โอ้จับรู้ว่ามันเป็นกิเลสปุ๊บนะมันจะสลายไปเลย เพราะว่าเนี่ยพลังเราก็จะมีมากกว่าด้วย แล้วขณะที่ขนาดมันมันก็บางเบาแล้วตัวเล็กแล้ว มันเหลือน้อยแล้วนะคะ มันก็จะต่างกัน บางทีถ้าส่วนที่มันยังเป็นกามใหญ่ๆอยู่ กามมาภพที่ใหญ่ๆอยู่ อย่างเช่น ชอบกินอาหารแบบนั้นแบบนี้น่ะ มันก็อาจจะยังตอนนี้คือมันเบรกอยู่ได้ไม่กิน เบรกลงมา แต่ว่าเห็นครั้งต่อไปเราอาจจะเห็นแล้วเราจะรู้สึก รู้สึกในใจอยู่ว่า เออมันอยากกิน แต่ว่าเราอาจจะจัดการกับเขาได้เพียงแค่คิดในใจ แต่ไม่ได้แสดงออกมา ไม่ได้พูดหรือไม่ได้ลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอยู่ระดับของกิเลสด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการที่เรียกว่าขัดเกลานะคะ มันใหญ่อยู่ มันก็จะถูกขัดเกลาลงมา มันจะถูก ถูก มันก็ถูกกระแทกหลายครั้งอ่ะ มันต้องได้ ได้เจอหลายๆครั้ง มันก็จะเล็กลง เล็กลง เล็กลงไป จนเหลืออยู่ในใจ จนมาเป็นจากรูปใหญ่หน่อย มันก็จะเหลือเป็นอรูปเนี้ยค่ะ เราก็จะเจอหลายเรื่องนะ ที่มองเห็นกิเลสปุ๊บ แล้วมันหายไปเลย มันหายปั๊บเลย เพราะว่าพวกเราทำการปฏิบัติมาได้แล้ว พวกเรามีสภาวะของการล้างกิเลสมาได้แล้ว ตอนนี้เพียงแค่เรามาเอาบัญญัติภาษาที่เป็นพยัญชนะมาใส่กับสภาวะของพวกเราอะค่ะ เราก็เลยจะอาจจะไม่มีคำอะไรเยอะหรอก ปฏิบัติได้แล้วไงคะ มันมีสภาวะแล้ว น้องจะเพิ่มไหมคะ ถ้าไม่เพิ่มเราจะไปต่อ
ค่ะ
อาออนเชิญค่ะ
อ๋ออ๋อออนไม่เพิ่มค่ะออนเพียงบอกว่าน่ายินดีกับน้องปาวิดาค่ะที่เห็นกิเลสค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เห็นกิเลสนี่ล้างด้วยกิเลสไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่เป็นเรื่องที่น่า
ตอนนี้เห็นกิเลสแสดงว่าตาดีขึ้นมามากเลยนะคะค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ ค่ะก็ล้างไปทีละตัวนะคะเราเห็นตัวไหนก็จับตัวนั้นแหละค่ะมาล้างนะคะเป็นตัวตัวไปค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะต่อไปค่ะเราจะไปที่